สวัสดีครับขอบคุณที่มาบ้านนิกกี้กับครอบครัววอนบูเรนวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาพาไปดูในบ้านและก็มุมที่ชอบ บ้านของเราส่วนใหญ่จะเป็นบ้านทรงเก่าบ้านไทยนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาก็มีพญานาคมีสิงโต มี โยดะจาก Star Wars มีพระพิฆเนศให้รับแขกเข้ามา แล้วก็มาทางนี้จะเห็นมีป้ายแยกไปซ้ายขวาของเราไปขวาครับเป็นทางเดิน แล้วก็มาทางนี้นะครับ อันนี้เป็น ไม้แกะสลักมาที่อินโดมาบังห้องข้างล่าง ติดทองเป็นแยกชิ้นมาค่ะมาต่อกันแต่เป็นภาพเดียวค่ะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นพวกสิงโตจากจีนมาแต่งไม้แกะสลักก็จะมีจากไทยมีจากอินโด ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นทางเข้าชั้นแรกเป็นทางเดินพื้นก็เป็นจากไม้เก่าจากบ้านไทย ที่เคยอยู่ที่รังสิตนะครับ และมีฝาประกลด้วยพยายามผสมทันสมัยกับไทยรูปภาพอันนี้จาก จากจีนเป็นคนฝรั่งเศสอยู่จีนนะฮะส่วนใหญ่รูปภาพที่บ้านก็จะจากเพื่อนหรือศิลปินที่รู้จักนะครับอันนี้เป็นรูปภาพที่หลานถ่ายรูปครับจากกรินฮะแกถ่ายแกเป็นนักช่างภาพ อันนี้เป็นศิลปินไทยอันนี้ด้วยฮะอันนี้น้องทรายฮะที่เราเคยจัดอีเวนต์มาด้วยกันฮะแล้วก็อันนี้เป็นคนอังกฤษฮะชอบหมดฮะคนละสไตล์คนละความรู้สึกฮะนะเป็นชิ้นไม้เป็นของบ้านเก่า แค่แค่มาวางอ่ะเพราะว่าเพิ่งย้ายเข้าบ้านประมาณปีกว่า นะอันนี้นิกกี้โชคดีที่มีสวนเขียวเราเดินเข้ามาทุกวัน ก็เป็น living room ที่นั่ง นั่งกับ family กับเพื่อนแต่ละชิ้นก็มีผสมระหว่างโลตัสกับ ของที่ซื้อเองเฟอร์นิเจอร์ก็มีจากบาหลี อันกลางก็อาจารย์ถวันตัชนี ซ้ายขวาก็เป็นคน ศิลปินจากมาเลเซียอยู่บาหลี ที่อันยาวๆก็จะเป็นคนฝรั่งเศสที่ เราเคยทำงานด้วยกันชื่อคริสเตียนเดโลเบเดอร์จริงๆผมก็ไม่ได้เอาทุกอย่างเก่าค่ะก็ดูบริเวณบ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไทยหมดของผมก็จะทันสมัยหน่อยเสาก็เป็นเหล็ก กระจกใหญ่ๆ อันนี้ก็พยายามผสม ตู้นี้ก็คุณพ่อให้มาค่ะเป็นตู้เยอรมัน ที่จริงๆเขาจะใช้ไม่ทราบเก็บเสื้อผ้ามั้งแต่นิกกี้เปลี่ยนเป็นตู้เหล้าค่ะเวลาเลี้ยงเวลามีเพื่อนมาค่ะดัดแปลงของของที่มีอายุหรือมีเก่าหน่อยมาดัดแปลงเป็นอะไรที่ใช้ได้ทุกวันค่ะ อันนี้ก็เป็นทังก้าฮินดูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฟอสซิลค่ะ เอามาจากดินค่ะก็แบบอายุ ห้าพัน ปีประมาณนั้นนะ อันนี้ชั้นสองชั้นเด็กๆนะฮะลูกแต่ละคนก็มีห้องแต่ mood ของชั้นนี้ก็พยายามให้มันทันสมัยหน่อย bright แต่ที่ชอบเป็นรูปภาพของเด็กๆเป็น portrait จากเพื่อนจากอิตาลีเป็นลูกสาวของศิลปินคนหนึ่งเขาทำ portrait ของ เด็กๆของครอบครัวนิกกี้มาทั้งหมดเลยถ้าดูสไตล์ของเขาจะเป็นสไตล์อิตาลีอารีเลโอกับทารานะครับ นี่รูปของที่ครอบครัววาดลูกคนหนึ่งภรรยามั้งแล้วก็ลูกสาวมั้งผมก็เป็นวิธีให้ทำให้ทุกอย่างดูนุ่มขึ้นนิดนึงนะฮะการแต่งบ้านมันก็ต้องมีให้พื้นผนังแล้วก็ของวางให้ให้ให้มันครบ เมื่อกี้นี้ถามว่าชอบห้องไหนมากที่สุดก็ชอบที่นี่เพราะว่าเป็นห้องทำงานนั่งได้อยู่ใกล้ๆครอบครัวแล้วก็มองข้างนอกได้ค่ะบางวันไม่เข้าออฟฟิศนั่งที่นี่แล้วก็ประชุมที่นี่อันนี้เป็นหน้าทิเบตเป็นของเก่าที่สะสมมาเด็กๆกลัวก็ดูแปลกๆนิดนึง นิกกี้ย้ายกลับมาที่บ้านนี้ประมาณปีหนึ่งแล้วก่อนนั้นอยู่ข้างนอกอยู่ในคอนโดก็ประมาณ หกเจ็ด ปีโซย้ายกลับมาที่บ้านใหญ่ขึ้นเพราะมีเด็กสามคนที่โตขึ้นแล้วกับมีสวนแล้วก็อยู่ใกล้ครอบครัวก็ก็สบายใจค่ะนะเวลาทำงานกลับมาเจอเด็กๆแล้วก็สามารถนั่งแล้วก็รีแลกซ์ได้